สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาเล่นในรอบหลายสิบปีนะคะ อ่า เกินไปนะคะ หลายสิบปี คือเกมนี้เขาก็มีมาประมาณสิบปีแล้วแหละ เอ่อ ตอนนี้ก็อยู่ในเลเวลที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ มาดูกันบ้างนะคะว่าในฟาร์มของเรามีอะไรบ้าง นี่ก็ยังมี มีอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็มีเลี้ยงสัตว์ปลูก ผักผลไม้นะคะ ทำขนมขายนะคะ ทำตามออเดอร์นะคะ ก็ เอ่อ มีทำป๊อปคอร์นด้วยนะคะ ก็มีทำพวกเบเกอรี่ขายนะคะ แล้วก็เราก็ไปดูกันบ้างนะคะว่า เอ่อ มีด้านข้างเนี่ย โอ้ เราก็ได้ทำการปลูกแครอทไปนะคะ แล้วก็ปลูกแครอทเพิ่ม ค่ะ เพื่อที่จะเอามาเป็นวัตถุดิบต่างๆนะคะ แล้วก็ได้เสื้อมาหนึ่งตัว อืม เรามาดูที่ เอ่อ สินค้าที่เราจะส่งออกกันบ้างนะคะ มีอะไรบ้าง อ่า เสื้อครบสามตัวแล้วนะคะ แล้วเราสามารถขอความช่วยเหลือจากเพื่อนได้ด้วยนะคะ ว่าจะ ให้ช่วยส่งออกสินค้าไปนะคะ ในเรือ เราก็ได้เข้ามาดูที่บ้านของ เพื่อนกันนะคะ ว่ามันมีอะไรกันบ้าง เออ นี่ก็พบว่า เขาไม่มีของที่ขายที่เรา ที่เราอยากจะซื้อเลยนะคะ เราก็กลับมาบ้านของตัวเอง มีหมา มีเลี้ยงม้าไว้ด้วย ถ้าเราอยากจะขยายพื้นที่ล่ะ อ้อ ไม่พอนะคะ มันต้องมีค้อนเพิ่ม โอ้ ยุ้งฉางของเราก็ใกล้เต็มแล้วนะคะ โรงนาอีกนะคะ โอ้ ก็เต็มไปด้วยวัตถุดิบต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมายก่ายกองเลยค่ะ ไอ้วัตถุดิบอะไรที่ว่ามาเนี่ย โอ้โห ขึ้นมา เราก็ ยังคงมีของไว้พอที่จะส่งออกไปทางเรือนะคะ เรามาดูออเดอร์กันบ้างละ มีอะไรบ้าง อืม เราก็ยังไม่เพียงพอนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เราก็ได้ทำการ เอ่อ เปิดร้านกาแฟนะคะ ชง ชงกาแฟให้ลูกค้าก่อนทำกาแฟ เออ เราก็มีลูกจ้างนะคะ แต่เราไม่มีเพชรที่จะไปจ้างนะคะ เราไม่มีเพชรจ้าง เราก็อยากได้ของอะไรเนี่ย เราก็สั่งให้เขาไป ให้เด็กคนนี้ไปซื้อก็ได้นะคะ แต่ทีนี้เราไม่มีเพชรนะคะ เห็นไหมคะ เรามีอยู่ศูนย์ ศูนย์เพชร อืม เรามาดูตรงนี้กันบ้าง นี่เราก็เป็นโรงงานจิวเวลรี่นะคะ มีการทำเครื่องประดับอะไรต่างๆมากมาย นะคะ มีการทำสร้อยคอ นี่นะคะ เตาหลอมนะคะ ก็มีการเป็นทำเป็นเงินก้อนทองคำแท่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ พื้นที่เราไม่พอเราอยากจะขยายก็ยังขยายไม่ได้นะคะ อ้าว น้ำผึ้งเราก็ผลิตไม่ได้เหรอเนี่ย ยังไงกันแน่ โอ้โห เราก็ได้ เอ่อ สำรวจต่างๆดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง เราก็กำลังจะทำโรงงานเย็บผ้านะคะ โอ้ วัตถุดิบเราก็ไม่พออีกแล้วทุกคน อ่า เราจะไปเลี้ยงแกะนะคะ เราจะ